แจ้งข่าวด่วนที่สุดค่ะคุณผู้ชม วันนี้ธกสมีการโอนเงินเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรกลุ่มนี้ที่รอคอยนะคะ และที่สำคัญค่ะ รับเงินสูงสุดถึง สามหมื่นห้าพัน บาท เช็คด่วนเลยค่ะ มีจังหวัดไหนบ้าง ที่สำคัญนะคะ นายประพัฒน์โพธสุธนรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมพี่น้องประชาชนทั้งหมด ห้า จังหวัด และธกสโอนเงินจ่ายจริงเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรในการเยียวยาแล้วค่ะ การรับเงินในครั้งนี้มีจังหวัดไหนบ้าง ภาคอะไรบ้าง ติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารในช่อง Esan Zap ค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศ ต้องบอกว่ายินดีด้วยนะคะสำหรับพี่น้องเกษตรกรกลุ่มนี้นั่นก็คือกลุ่มที่ได้รับผลกระทบจากโรคลัมปีสกินที่เกิดขึ้นในโคแล้วก็กระบือเสียชีวิตนั่นเองค่ะคุณผู้ชม ซึ่งล่าสุดนะคะตามกำหนดการในการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมพี่น้องประชาชนวันที่ หก ถึงวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายประพัฒน์โพธสุธนรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมจังหวัดสุพรรณบุรี ขอนแก่น มหาสารคาม บุรีรัมย์ และนครราชสีมา ซึ่งล่าสุดที่มีการตรวจเยี่ยมแล้วก็ลงพื้นที่ในครั้งนี้ มีการโอนเงินจากธกสเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโรคลัมปีสกินแล้วค่ะ มีจังหวัดอะไรบ้างที่ได้รับการโอนเงินติดตามเลยค่ะ ล่าสุดนะคะคุณผู้ชมมีการจ่ายเงินนะคะให้กับพี่น้องเกษตรกรในการเยียวยาโรคลัมปีสกินกลุ่มนี้ รับสูงสุดถึง สามหมื่นห้าพัน บาท จ่ายจริงโอนจริงรับจริงจากธกสค่ะ จังหวัดที่มีการโอนวันนี้เป็นจังหวัดมหาสารคามนะคะคุณผู้ชมโดยกรมปศุสัตว์แจ้งข่าวในการจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโรคลัมปีสกินนะคะ ในวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โอนตรงเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรหลายอำเภอแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดมหาสารคามจะเริ่มโอนในวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ได้รับการโอนเงินในวันนี้สดๆร้อนๆนะคะ มีอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยค่ะ เงินเข้าแล้วตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป ให้คุณผู้ชมพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบรอ เอส เอ็ม เอส ค่ะ จะมีการแจ้งเตือน และก็อำเภอเมืองมหาสารคามก็ได้รับเงินแล้วนะคะ เกษตรกรที่สอบถามเข้ามาว่าได้กี่ตัว บางท่านก็ได้สี่ตัว บางท่านก็ได้สามตัว บางท่านก็ได้หนึ่งตัว แล้วแต่ช่วงอายุของโคแล้วก็กระบือนะคะ บางท่านก็ได้อยู่ที่วัวอายุ แปด เดือนรับอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน บาท เพราะฉะนั้นการโอนเงินค่ะ ลองปรับสมุดบัญชี รอ เอส เอ็ม เอส ในส่วนของการแจ้งเตือนจากธกสอีกครั้งหนึ่ง จ่ายจริงโอนจริงเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรแล้วค่ะแต่จังหวัดที่นายประพัฒน์โพธสุธนนะคะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงเยี่ยมพื้นที่ในวันที่ หกถึงเจ็ด มีนาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา มีสุพรรณบุรีขอนแก่นมหาสารคามบุรีรัมย์และนครราชสีมา และมีการมอบเงินเยียวยาให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้นะคะ ส่วนใครที่อยู่ใน ห้า จังหวัดนี้ลองตรวจสอบเช็คสิทธิ์การโอนเงินค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดอัปเดตล่าสุดที่มีมาฝากคุณผู้ชม หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ